ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี นะครับผม ทุกเรื่องราวเป็นสิ่งที่ดี ทุกเรื่องราวทำให้เราเป็นวัคซีนที่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรา เป็นเรื่องราวที่ในชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ทะเลจะเยียวยาจิตใจของเรา วันใดที่เรารู้สึกว่าท้อแท้สิ้นหวัง ทะเลจะเยียวยาจิตใจของเรา ทะเลทำให้เราชำระล้างจิตใจของเรา เราได้ยินเสียงคลื่นกระทบ นะครับผม ได้ชำระล้าง
ทรายละเอียดมาก
ได้ดูดซึมพลังงานบวกบวกบวก พลังงานที่ดีนั่นเอง
เหมือนกับ เหมือนขี้เถ้าเหมือนอะไรแบบ
ทิ้งพลังงานลบ ทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีออกไปกับแม่น้ำ
โอ้ย
กับสายน้ำ
ผุดคือเนาะ
ดึงดูดแต่พลังงานบวกบวกบวก น้ำทะเลเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากๆ นะครับผม
ม้า
ไม่ว่าเราจะเป็นโรคผิวหนัง
ขาว
หรือเป็นรังแค ที่รักษาไม่สามารถที่หายขาดได้ การที่เราลงไปเล่นน้ำทะเล ได้ จุ่มน้ำทะเล มันจะทำให้ผิวหนังของเรา
ฮะ
เส้นผมของเรา รังแคของเราหายไปได้จริงๆลอง
น้องทา น้าจะถ่ายขึ้น
ใช้วิธีนี้ดูนะครับ
ชื่อ
เสียงน้ำทะเล เสียงคลื่นทะเล เยียวยาจิตใจของเรา วันใดที่เรารู้สึกท้อแท้ หาที่ระบายไม่ได้ การที่เราตะโกนออกไป
อันนี้บรรยากาศ ตอนเช้า
จากท้องทะเล เป็นการที่เราได้ปลดปล่อยพลังงาน
เช้ามากเลยนะครับดูสิ
ลบออกไป ดึงดูดพลังงานบวก ดึงดูดพลังงานบวก ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะผม ตอนนี้น้ำก็ขึ้นแล้ว
โหน้ำขึ้นนะครับผมตอนนั้นมาเล่นน้ำมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับ
ก่อนที่ผมจะกลับบ้าน ผมก็ได้ปลดปล่อยพลังงานออกไป เสริมสร้างแต่พลังงานบวกๆเราได้แต่ขอบคุณท้องทะเล
แบบน้ำขึ้นเยอะเลยครับผม ขึ้นมาถึงฝั่งเลย
ขอบคุณกับธรรมชาติ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
เมื่
และเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามา
อตอนเย็นๆน้ำลงเยอะ
ถาโถมใส่เรา จนเราหาทางออกไม่เจอ สิ่งสำคัญคือธรรมะจะช่วยเยียวยาจิตใจของเรา และ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขทุกขณะจิตและเวลา อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตจะสุขเอง มีเพียงธรรมะเยียวยาจิตใจ ท้องทะเลก็สามารถเยียวยาจิตใจของเราได้เช่นเดียวกัน นะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่าน มีความสุข นะครับผมได้มีโอกาสเสมือนกับว่าดูคลิปนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้ไปท้องทะเล และขอให้ทุกท่าน เที่ยวทะเลอย่างมีความสุข เดินทางโดยปลอดภัย หวังว่า จะได้ติดตามคลิปวิดีโอดีๆ ใหม่ๆนี้ และยังคิดถึงกันเสมอมา ได้โอกาส ก็เป็นช่วงที่สงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยของเรา ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรม มีความสุขทุกขณะจิตและเวลา เสริมสร้างพลังงานบวก ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกเวลา ขอท่านจงสร้างพลังงานบวก คิดบวก คิดแต่สิ่งดีๆ และสิ่งดีๆจะเข้าหาตัวเรา ผมเห็นท้องทะเล เห็นน้ำทะเลแล้วผมมีความสุข เป็นสิ่งที่เราสามารถเล่นน้ำทะเลและเราตะโกนออกไปดังๆ ปลดปล่อยกับสิ่งที่ มันได้ถาโถมเข้ามาใส่ในชีวิตของเรา เราได้ปลดปล่อยออกไปแล้วดื่มด่ำกับความดี ดื่มด่ำกับพลังงานบวก ดื่มด่ำกับความสุขทุกวินาทีที่เราได้สัมผัสกับท้องทะเล นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับผมกับวันปีใหม่ไทย และก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขไปตลอด กาลและนาน ชั่วนิรันดร์ อยู่กับ ธรรมะ ธรรมะจะเยียวยาจิตใจของเรา นะครับผม เจริญทั้งทางโลกทางธรรม มีโอกาสก็สร้างบุญสร้างกุศล หมั่นทำความดี และชีวิตของเรา จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงทั้งทางโลกทางธรรม นะครับ อันนี้ก็เป็นท้องทะเลที่น้ำมันขึ้นนะครับผมเป็นช่วงเช้า ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ